ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เราจะพามาดูโคโลคาเซียนะครับ เพิ่งได้มานะครับต้นใหม่นะครับ โคโลคาเซียต้นนี้คือโมจิโต้นะครับ ลายสวยนะครับ เมื่อก่อนราคาค่อนข้างแรงครับแต่ตอนนี้ก็ ราคาไม่ถึงพันก็มีนะครับตอนนี้ครับ โมจิโต้ ตอนนั้น สามสี่ พันผมจำได้อยู่นะครับ ก็ประมาณไม่กี่เดือนครับ สามสี่ พันได้อยู่ ลักษณะลำต้นจะลายนะครับ ปลาลายเหมือนแบ็กเมจิกนะครับแบ็กเมจิกกายแล้วก็เหมือนเลมอนไทยนะครับก้านเขาจะลายนะครับ แต่ตรงใบเขาจะแตกต่างนะครับ จะเป็นจุดดำเปรอะนะครับ จุดเล็กๆนะครับ ตัวโมจิโต้นี่เป็นไม้ที่ปราบเซียนนะครับหลายๆคนเขาปราบเซียนนะครับคือปลูกยาก ตายง่ายนะครับพวกนี้ ในกรณีที่เรารับต้นไม้มาใหม่นะครับแกะกล่องครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะครับ คือวางต้นเขาไว้เฉยๆนะครับ ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับในที่ร่มนะครับ ไม่ต้องใจร้อนไปเปลี่ยนกระถางนะครับก็เขาอยู่กระถางเล็กก็ให้อยู่เขากระถางเล็กก่อนครับให้เขาตั้งตัวปรับ แสงปรับอากาศที่บ้านเราก่อนนะครับ สาเหตุที่โมจิโต้ที่เราปลูกแล้วตายง่าย หนึ่งคือ พ่อค้าครับตัดสดครับ แล้วมาปลูกนะครับให้เรานะครับ ทำให้ต้นนะครับไม่แข็งแรงพอนะครับก็จะทำให้ต้นไม้ที่เรานำมาปลูกก็ตายง่ายนะครับ เราควรซื้อต้นไม้ที่ปลูกไว้ถามพ่อค้าครับปลูกนานหรือยังนะครับให้รากเขาเดินดีก่อนครับ ดูใบเขาจะเต่งตึงประมาณนี้ครับเราค่อยซื้อนะครับ ต้องถามพ่อค้าก่อนนะครับว่าตัดสดหรือเปล่าหรือปลูกใหม่นะครับไม่ถึงอาทิตย์ประมาณนี้ครับ เราต้องรอให้รากเขาเดินดีก่อนนะครับเพราะว่า ต้นนี้เขาปลูกยากมากครับผมขอบอก แต่ว่าต้นนี้ครับสามารถปลูก แดดร้อยฝนร้อยได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ดินที่เขาใช้ปลูกสูตร ที่เขานิยมปลูกกันตอนนี้นะครับก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับบางคนใช้กาบมะพร้าวสับเป็นหลักนะครับใบก้ามปู แล้วก็ดินถุงสิบบาทสักนิดหน่อยครับแล้วก็ผสมสตาร์เกนจีนนะครับคือกันเชื้อรานะครับ บางคนก็ผสมนะครับ ผงถ่านนะครับถ่านที่เราใช้หุงข้าวนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆก็ผสมเข้าไปได้นะครับพวกนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นไรนะครับบางคนกาบมะพร้าวสับ เขาบอกให้แช่น้ำก่อนนะครับแต่บางคนไม่แช่ก็ได้นะครับ เขาบอกว่ากลัวเป็นเชื้อราหรือเปล่า เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราปลูกไว้ตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราได้รับแสงแดดครึ่งวันเช้านี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรารดน้ำเดี๋ยวเขาก็แห้งนะครับไม่มีการเป็นเชื้อรานะครับ เราต้องดูสถานที่ปลูกด้วยนะครับ บางคนก็ใช้ดินก้ามปูเป็นหลักนะครับผสมกับมะพร้าวนิดหน่อยเขาก็สลับกันนะครับ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่ก็ผสมผงถ่าน ผสมสตาร์กินจีนพวกนี้ครับ พวกนี้เขาจะชอบ ดินโป่งๆครับน้ำทะลุไหลผ่านนะครับ คอยสังเกตเขานะครับใบเขาต้องเต่งตึงนะครับทุกวันนะครับ ถ้าใบเขาเฉาแล้วเป็นเหตุเลยนะครับ เพราะว่ามีบางคนเขาใช้สูตรกาบมะพร้าวสดนะครับไม่สับนะครับ เขาก็ปลูกได้ดีนะครับที่ผมเห็นนะครับโคโลคาเซียต้นนี้นะครับ โมจิโต้นะครับ ต้นไม้ สวยขั้นเทพครับ แต่ว่าเลี้ยงยากมากนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็มีสองใบนะครับใบนี้มันเฉาแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ ก็รอ ใบนี้ขึ้นมา ก็รอใบที่สามอีกที่จะขึ้นมานะครับตอนนี้ใบที่สามไม่เห็นโผล่แล้วครับมีแต่ใบนี้นะครับที่โผล่ขึ้นมานะครับตอนนี้คือ ก็ยังไม่ถึงขั้นไว้วางใจนะครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนกระถางครับก็ใช้ขุยมะพร้าวปกข้างหน้าไว้ก่อนครับเพื่อความชุ่มชื้นนะครับ เห็นครับสวยงามครับ มีอยู่ใบเดียวนะครับก็เสี่ยงนะครับ ลายสวยๆนะครับโคโลคาเซียครับ พวกนี้ก็ตระกูลเดียวกับ เลมอนไทพวกนี้ครับแบ็กเมจิกกายพวกนี้ครับใบเขาลักษณะจะคล้ายๆกันครับอยู่ที่ว่าเขาจะเป็นแต้มใหญ่แต้มเล็กเป็นกระพวกนี้ก้านก็จะแตกต่างกันครับ ก็ตัวนี้ก้านก็จะเหมือน เลมอนไทมากกว่านะครับคือลายๆแบบนี้ครับ แต่ใบเขาจะจุดดำนะครับ เลมอนไทเขาจะออกเขียวเขียวขาวๆประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้เป็นที่นิยมมากครับราคาก็ค่อนข้างสูงครับ ขอย้ำนะครับถ้าได้ต้นไม้มาใหม่ครับอย่ารีบเปลี่ยนกระถางครับเก็บเขาไว้ในร่มนะครับประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็อย่าจับเขาบ่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะช้ำนะครับทำให้เขา ตายได้ง่ายนะครับอย่าจับเขาเปลี่ยนกระถางนะครับบ่อยนะครับ เพราะถ้าเขาช้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะเน่านะครับ ถ้าใบเขาเริ่มเน่านะครับ คือวิธีคือถอนครับแล้วก็ ล้างรากเขาแล้วปลูกใหม่นะครับ ถ้าปล่อยให้เขาเน่าไปเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวหัวเขาจะเน่าแล้วก็จะไม่มีการกลับคืนถ้าหัวเขาไม่เน่าไม่เป็นไรนะครับถอนเปลี่ยนวัสดุปลูกด่วนเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็รอดูใบใบต่อไปก่อนนะเพราะใบนี้ก็ถือว่า เขาเต่งตึงนะครับก็ถือว่าต้นไม้เริ่มสมบูรณ์ครับอยู่ตัวนะครับเราจะยังไม่เปลี่ยนกระถางนะครับถึงแม้กระถางเขาจะเล็กก็ ถึงก็นี้ก็จะไม่เล็กนะครับคือพอตัวเขาเหมือนกันนะครับคือ ไม่ต้องให้กระถางเขาใหญ่เกินต้นไม้มากนะครับก็ให้เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาแข็งแรงดีเราก็ค่อยๆเริ่มเขาออกตากแดดครับ แต่ว่าให้เขาอยู่ใต้ต้นไม้ก็ดีนะครับคืออย่าให้เขาโดนแดดจังๆนะครับต้นเล็กๆนะครับก็ขอให้เขาได้รับแดดครึ่งวันเช้าตอนบ่ายๆก็ให้เขาได้ร่มหน่อยนะครับก็ให้เขาอยู่ที่เย็นๆลมพัดผ่านนะครับ อากาศถ่ายเทนะครับพวกนี้ ถ้ามีหลายๆใบเนี่ยเขา ใบเขาเฉานี่แสดงว่าเขาผลัดใบเฉยๆนะครับอย่าตกใจนะครับแต่ถ้ามีใบเดียวนี่ใจเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็พยายามดูนะครับว่าเขาจะมีถ้าใบสุดท้ายเขาร่วงต้องดูด้วยนะครับว่าหัวเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะครับสังเกตเขาบ่อยๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงต้นแรกนี่ต้องหมั่นสังเกตเขาทุกเช้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขากลับดาวนะครับก็ดูแลใจใส่พิเศษหน่อยเขาบอกไม้ปราบเซียนครับ เจ้าโมจิโต้นะครับโคโลคาเซียนะครับ ราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าตอนนี้ราคาเริ่มลง บ้านผมครับติดถนนใหญ่นะครับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเสียงดังหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะ บางทีก็รบกวนเสียงนกเสียง สุนัขพวกนี้ครับ วันนี้ก็พาต้นไม้ใหม่มาให้รู้จักนะครับ เป็นไม้ปราบเซียน ก็จะลองดูนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวก็มาทำคลิปลงให้ดูนะครับว่า ตั้งแต่มีใบเดียว ใบที่สองเขาจะโผล่ขึ้นมาไหมครับ แล้วเขา จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวก็มาดูการเจริญเติบโตของเขานะครับก็จำคลิปต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาดูเจ้าโคโลคาเซียนะครับ โมจิโต้นะครับ ไม้ปราบเซียนนะครับ ไม้ราคาค่อนข้างแพง แต่ตอนนี้ราคาเริ่มลงครับ จับจองกันได้นะครับ บางทีเดี๋ยวอาจจะขึ้นอีกก็ได้นะครับ ก็รีบหาซื้อกันนะครับ แล้วก็ก่อนซื้อก็หาข้อมูลไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการเลี้ยงเขาได้ถูกวิธีนะครับ ก็จะจะทำให้เราไม่เสียเงินง่ายครับ เดี๋ยวเกิดเขาเฉาตายไปเงินเราก็จะลอยหายไปนะครับ ก็ขอบอกครับปลูกต้นไม้ทุกต้นนะครับ ก็ศึกษาเขาดูไว้ก่อนยิ่งต้นไม้ราคาแพงๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ